สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับทุกท่านครับวันนี้นะครับ Siam Channel จะมาแนะนำนะครับให้เพื่อนๆรู้กันนะครับว่าเหรียญ5บาทของในหลวงรัชกาลที่9นั้นมีราคาสูงถึงหลักแสนบาทนะครับหากท่านมีรวมๆกันนะครับครบทุกพ.ศ.ครบทุกเหรียญที่เราแนะนำในคลิปนี้อาจมีราคาสูงถึง1ล้านบาทครับเพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆนักสะสมนะครับอยากแนะนำแบบนี้นะครับโปรดชมคลิปของเราไปแบบช้าๆฟังคำอธิบายฟังคำบรรยายให้ละเอียดที่สุดเพื่อทำความเข้าใจนะครับเพื่อนๆจะได้ไม่สับสนนะครับเกิดว่าเพื่อนๆนะฮะฟังไม่ละเอียดนั้นเกิดเผลอไปขายหรือนะครับทำหายนั้นต้องบอกว่าเป็นลมล้มทั้งยืนเลยทีเดียวนะครับเรามาชมกันว่ามีลักษณะแบบไหนครับ เหรียญแรกที่เราแนะนำนะครับคือเหรียญครุฑตรงนะครับที่เพื่อนๆได้หลายคนนะครับเกิดความสับสนและก็ส่งเหรียญลักษณะแบบนี้มาให้เราดูจำนวนมากนะครับเนื่องจากว่าเข้าใจว่าจะมีราคาสูงนั่นเองนะครับด้านหลังนั้นจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับคือครุฑตรงนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมขึ้นภาพหน้าจอให้ชมกับเหรียญที่มีราคาแพงครับ เห็นไหมครับมันดูคล้ายกันมากๆเลยนะครับเพื่อนๆอาจเกิดความสับสนเนื่องจากว่ามีคำว่าพ.ศ. 2525 อยู่ด้านบนเหมือนกันอยู่ตรงกลางนั้นเป็นพระครุฑผ่านะฮะเป็นครุฑตรงเหมือนกันนะฮะด้านข้างนั้นเป็นเลข5เหมือนกันนะครับแล้วก็มีคำว่าบาทเหมือนกันมีนะฮะวายุภักษ์นะครับอยู่ด้านล่างนี้เหมือนกันแล้วก็มีคำว่าประเทศไทยเหมือนกันด้านหลังนะครับเพราะฉะนั้นจุดนี้นั้นนะครับอาจทำให้เพื่อนๆนั้นมองและสับสนนะครับและไม่เข้าใจว่าเหรียญไหนคือเหรียญที่มีราคาสูงเหรียญไหนราคาต่ำนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับจุดที่สังเกตไปชมด้านหน้ากันครับ ด้านหน้านั้นจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับเพื่อนๆครับขออนุญาตขึ้นภาพหน้าจอให้ชมครับเหรียญที่มีราคาสูงครับ เห็นไหมครับจะมีข้อแตกต่างกันอยู่นะครับเพื่อนๆครับถ้าเราดูด้วยตาเปล่านั้นเพื่อนๆอาจจะไม่สังเกตนะครับก็คืออยู่ตรงกลางนั้นจะเป็นในส่วนของพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่9แล้วก็มีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดชเหมือนกันนะครับอยู่ฝั่งซ้ายมือมีคำว่ารัชกาลที่9อยู่ฝั่งขวามือเหมือนกันหากเพื่อนๆไม่สังเกตดีๆนั้นเพื่อนๆก็จะเกิดความสับสนนะครับระหว่าง2เหรียญนี้เพราะมีคล้ายๆกันแต่จุดข้อสังเกตนะครับเพื่อนๆครับจุดสำคัญเลยนะครับสังเกตดูนะฮะในส่วนของพระบรมรูปของพระองค์ท่านครับ เห็นไหมครับจะมีขนาดเล็กกว่านะครับ แล้วก็ขออนุญาตนะครับขออนุญาตครูบาอาจารย์นะครับขออนุญาตกับผมขอใช้ศัพท์ภาษาเหรียญนะครับเพื่อทำการบรรยายนะครับให้ละเอียดที่สุดแล้วก็เพื่อทำความเข้าใจนะครับต้องกราบขออภัยด้วยนะครับก็คือในส่วนของแว่นนี้นะฮะสังเกตดูดิครับ เห็นไหมครับ เหรียญปกติเนี่ยเหรียญที่ผมชี้อยู่นี่คือเหรียญธรรมดาราคาหลักสิบหลักร้อยนะครับแต่เหรียญที่อยู่ฝั่งซ้ายมือนั้นหลักแสนขั้นต่ำครับเห็นไหมครับ ตรงแว่นนี้นะฮะตรงแว่นนี้ก็จะแตกต่างเห็นไหมครับจะเป็นเหลี่ยมแตกต่างกันนะครับเห็นไหมฮะพระบรมรูปของพระองค์ท่านจะมี พระพักตร์ของพระองค์ท่านนี่นะฮะจะเป็นในส่วนของขนาดเล็กกว่าและจุดคลายแมทครับเพื่อนๆครับจุดที่ท่านควรสังเกตเผื่อท่านไปเจอเหรียญที่เก่าแล้วนะครับพระบรมรูปของพระองค์ท่านพระพักตร์ของพระองค์ท่านนี่อาจจะสึกหรอนะฮะและดูไม่ออกนะครับให้ดูจุดนี้ครับ ทุกท่านดูจุดนี้ครับคือดอเด็กครับเห็นไหมครับจะแตกต่างกันครับเห็นไหมฮะฝั่งซ้ายมือที่ขึ้นภาพนั้นจะเป็นดอเด็กที่คล้ายๆว่าหัวนั้นจะเตี้ยกว่าแล้วก็เป็นตัวแหลมๆขึ้นไปเห็นไหมครับส่วนเหรียญที่ผมบรรยายนี้ก็คือจะเป็นแบบกลมๆเห็นไหมครับจะมีข้อแตกต่างอยู่นะครับดูที่ดอเด็กครับเพื่อนๆครับหากพระบรมรูปของพระองค์ท่านนั้นดูไม่ชัดเจนนี่คือเหรียญลักษณะแบบนี้นั้นมีราคาซื้อขายกันในกลุ่มนักสะสมนะครับสูงถึงหลัก 100,000 บาทหากมีสภาพสวยๆคมๆนั้นอาจมีราคาสูงถึง 300,000 บาทครับทุกท่านครับเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับในส่วนของเหรียญที่2เหรียญ5บาทที่2ที่ทางช่องจัดแนะนำนะครับ มาชมในส่วนของเหรียญที่2ที่ Siam Channel จะแนะนำให้เพื่อนๆสังเกตกันนะครับเหรียญรุ่นนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่เพื่อนๆส่งมาทางช่องให้เราชมจำนวนมากเลยทีเดียวนะครับต้องบอกว่านะครับเหรียญรุ่นนี้หากท่านไม่สังเกตดีๆนะฮะราคานั้นก็จะถูกมากๆเลยนะครับหากท่านหาเจอก็จะมีราคาสูงถึงหลัก 200,000 บาทขึ้นไปเป็นลักษณะแบบไหนครับที่เราเรียกกันนะครับในส่วนของกลุ่มนักสะสมเรียกกันว่าเหรียญพระครุฑเฉียงนั่นเองนะครับนี่คือจะเป็นครุฑเฉียงนะครับด้านหน้านั้นก็จะเป็นในส่วนของพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ 9 เหมือนกันจะมีข้อความว่าสยามินอยู่ฝั่งซ้ายมือฝั่งขวามือจะเขียนคำว่ารัชกาลที่ 9 ส่วนด้านหลังนั้นจะเป็นครุฑเฉียงครับหลายๆคนนะครับเพื่อนๆนะฮะที่มีอยู่ในมืออยู่แล้วนะครับต้องบอกทุกท่านแบบนี้นะครับครุฑเฉียงนี้มีด้วยกัน2พ.ศ.นะครับ2พ.ศ.นะฮะที่เราพบเจอกันในกลุ่มนักสะสมแล้วก็เมื่อก่อนนั้นมีการนำออกมาใช้ในระบบก็คือพ.ศ. 2520 แล้วก็พ.ศ. 2522 ครับซึ่งจะมีข้อความว่าประเทศไทยนะครับอยู่ด้านบนนะฮะอยู่ตรงกลางนั้นจะเป็นในส่วนของคำว่า5บาทแล้วก็บอกพ.ศ. ก็คือเหรียญนี้ก็คือพ.ศ. 2520 นะครับพ.ศ. 2520 นั้นมีขบวนการผลิตเยอะนะครับอยู่ที่27ล้านเหรียญนะครับเพราะฉะนั้นหายังไม่ยากนะครับแล้วก็มาในส่วนของเหมือนกันนะครับเหรียญที่2ก็เหมือนกันพ.ศ. ที่เราพบเจอบ่อยนะครับฟังช้าๆนิดหนึ่งนะครับก็จะมีคำว่าประเทศไทยมีคำว่า5บาทนะฮะเป็นครุฑเฉียงเหมือนกันอยู่ฝั่งขวามือของท่านมีพ.ศ. ก็คือพ.ศ. 2522 ครับ2พ.ศ. นี้ต้องบอกเพื่อนๆว่านะครับพ.ศ. 2522 นั้นผลิตถึง72ล้านเหรียญครับแล้วก็ในส่วนของพ.ศ. 2520 นั้น27ล้านเหรียญครับแต่ว่านะครับทางนักสะสมนั้นนะครับค้นพบพ.ศ. นี้ขึ้นมาครับสังเกตดูครับ นี่ครับเป็นครุฑเฉียงแบบนี้ครับ นี่คือเหรียญที่มีราคาสูงครับเพื่อนๆครับคือพ.ศ. 2524 ครับพ.ศ. 2524 นั้นตามข้อมูลต่างๆนั้นว่าพบเจอกันแค่เหรียญ2เหรียญเท่านั้นเองนะครับ 2524 จึงมีราคาสูงถึง 200,000 บาทขั้นต่ำครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าสภาพสวยๆนั้นอาจจะแรงไปจนถึง 300,000 400,000 บาทก็เป็นไปได้นะครับหากเพื่อนๆไม่สังเกตเผลอเอาไปให้คนอื่นหรือเผลอทำหายนั้นต้องบอกว่าเป็นลมล้มทั้งยืนไปเลยนะครับในส่วนของครุฑเฉียง 2524 ครับไปชมในส่วนของเหรียญที่ 3 ที่เราจะแนะนำถือว่าเป็นเหรียญที่ราคามาแรงมากๆครับไปชมกันครับ นี่เป็นเหรียญที่ 3 นะครับที่ทางช่อง Siam Channel จะแนะนำเพื่อนๆนักสะสมได้สังเกตกันนะครับเพื่อนๆครับอย่าไปเผลอใช้หรือนะครับไม่สังเกตก่อนใช้นะครับเหรียญแบบนี้ต้องบอกเพื่อนๆว่ายังมีในท้องตลาดให้พบเจอได้บ่อยนะครับเพื่อนๆหลายๆคนอาจจะเข้าใจว่านะครับ Siam Channel นะครับ นะฮะมีบางโฟสด้วยนะครับโฟสมาว่าเฮ้ยพูดไม่จริงหรอกมันไม่มีในท้องตลาดแล้วผมต้องบอกว่า Siam Channel มีเหรียญแบบนี้จำนวนมากครับเราพบเจอกันบ่อยมากยังหาไม่ยากครับยังมีการจับจ่ายใช้สอยนะฮะในตลาดให้เห็นบางตาอยู่นะครับท่านสังเกตดูครับเหรียญรุ่นนี้นะครับด้านหน้านั้นจะเป็นในส่วนของพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเหมือนกันนะครับเหรียญรุ่นนี้ต้องบอกว่าเป็นหัวเรือสุวรรณหงษ์นี้นะครับจะเป็นเหรียญขนาดกลมเห็นไหมครับจะมีขนาดเล็กกว่าเหรียญ5บาทสมัยก่อนนะฮะเห็นไหมฮะจะมีขนาดเล็กกว่ากันเห็นไหมครับเหรียญรุ่นนี้นะครับจะมีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดชอยู่ฝั่งซ้ายมือของท่านมีข้อความว่ารัชกาลที่9อยู่ฝั่งขวามือของท่านครับด้านหลังนั้นจะเป็นในส่วนของนะฮะหัวเรือพระที่นั่งสุวรรณหงษ์นะครับที่เราเจอกันหรือเรียกกันว่าเรือหงส์นั่นเองนะครับก็คือที่เราพบเจอกันบ่อยครั้งนะครับจะมี2พศที่เราพบเจอกันบ่อยก็คือในส่วนของนะฮะพศ 2530 ครับแล้วก็พศ 2531 2พศนี้ต้องบอกเพื่อนๆแบบนี้นะครับขบวนการผลิตนั้นแตกต่างกันนะครับราคาซื้อขายก็ต่างกันนะครับในส่วนของปีพศ 2530 นั้นนะครับมีขบวนการผลิตนะครับจำนวน 41,514,000 เหรียญครับถือว่าเยอะเลยทีเดียวนะครับและก็ในส่วนของปีพศ 2531 นั้นมีกระบวนการผลิตอยู่ที่ 2,400,000 เหรียญครับทำให้ราคาซื้อขายในกลุ่มนักสะสมนั้นแตกต่างกันปีพศ 2531 จะแพงกว่าปีพศ 2530 นะครับส่วนราคาซื้อขายก็ขึ้นอยู่ที่ท่านจะตกลงกันก็แล้วกันนะครับเราจะมาพูดถึงในส่วนของเหรียญนะครับเรือหงส์นะฮะหัวหงส์เนี่ยด้านหลังนี้นะครับที่เราเรียกกันแบบง่ายๆนะครับก็คือในส่วนของมีการผลิตที่เราพบเจอในระบบหมุนเวียนนั้นก็คือปีพศ 2530 แล้วก็ปีพศ 2531 ครับแต่มีการค้นพบและก็ค้นเจอในส่วนของเหรียญพศนี้ครับ นี่คือพศ 2529 ครับ ปีพศ 2529 นั้นพบเจอกันแล้วนะครับ ปรากฏว่านะครับที่ตามข้อมูลต่างๆนะครับพบเจอกันแค่1เหรียญเท่านั้นเองนะครับเขาว่ากันว่าเหรียญรุ่นนี้นะครับปีพศ 2529 นั้นเป็นเหรียญตัวอย่างนะครับจึงไม่ทราบข้อมูลที่แท้จริงว่ามีกี่เหรียญกันแน่แต่ที่พบเจอแค่1เหรียญเท่านั้นเองจึงมีราคาสูงถึงขั้นต่ำครับ 300,000 บาทครับเหรียญรุ่นนี้นะครับปีพศ 2529 ครับเพื่อนๆครับที่เป็น หัวเรือหงส์นะฮะที่อยู่ด้านหลังนี้นะครับหัวหงส์นี้นะครับอย่าเผลอใช้นะถ้าไปเจอพศ 2529 รับรองว่าเป็นลมล้มทั้งยืนเลยนะฮะถ้าเกิดว่าทำหายนะครับเนื่องจากมีราคาสูงถึง 300,000 บาทขั้นต่ำครับและก็มีแนวโน้มนะครับหากมีสภาพสวยๆคมๆนั้นเชื่อกันว่าจะมีราคาสูงถึง 500,000 บาทขึ้นไปเลยทีเดียวนะครับถือว่ารวมๆกันนะครับ3เหรียญที่เราพูดคุยกันสักครู่นี้นะครับหากเพื่อนๆพบเจอสภาพใหม่ๆสวยๆนั้นอาจมีเงินหลักล้านได้เลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆนักสะสมนะครับหากเจอพศ และก็ลักษณะที่เราพูดคุยกันสักครู่นี้อยากจะให้ทางช่อง Siam Channel ของเรานะครับดูให้ว่าใช่เหรียญนี้หรือเปล่านะครับที่เขารับซื้อที่เขาซื้อขายกันนะครับและใครซื้อนะฮะอะไรอย่างนี้นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆมีความสับสนขออนุญาตขึ้น QR code ครับ นี่คือ QR code ของ Siam Channel ครับ ยิงเลยครับเพื่อนๆครับโอเคนะครับนี่คือ ID Line ที่ติดต่อเราครับ Siam Channel 999 FC ครับกดเลยครับนะฮะขอให้เป็นเหรียญที่เราพูดคุยกันนะครับที่เราแนะนำไม่ใช่เหรียญที่เรามาเป็นตัวอย่างนะครับเหรียญที่เราเป็นตัวอย่างนั้นราคาไม่สูงนะครับเพื่อนๆครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่เกียรติติดตามรับชมช่อง Siam Channel ของเราขอบคุณที่กดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเพื่อนๆของเราจะได้ประโยชน์ครับสำหรับคลิปนี้คงต้องลากันไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าขอขอบคุณและสวัสดีครับ